สบายดีเด้อพี่น้อง <c oughs> สบายดีย่มเศร้าพี่นอ้องมียาก็มาซับยาถิมมันหกได้หมดฝน,นตกก็เริ่มยาเกิดเลยนี่อ้อยลงไปแต่เศร้าพู้แม่ <ไป S 1> จนสวยบอก ต้นมะพริกกันเลยม,มันไม่คุยแน่แล้วบ่อยากเป็นไปแ,แล้วใส่กระสอบข้นมันแบบพริกข้าวนะได้เก็บตล่อออนะแม่พริกนอ้น,นั้นะจากมันชิเป็นหอดไส่นะ สปข้นก <i cost> ับแบบไปยังเขียดเด้อหนูยังเขียดยังกบยังอึ่นแาวะแถวตรงหน้านี่เพิ่นพ่ได้ไปอยู่พี่น้องเลยเบียกล้วยน่อยเฮาแม่ ลายอยู่เบียกล้วยนะขยายเอาไปปลูกแล้วกาเป็ดกินบ่ได้พี่น้องเอ้ยอื่นกบเขียดก็บ่ได้ฮ กรแซวแซวอย่างย่งแทนนี่แหละแท่งทงหน้ามันกล็ลงไปนี้ห่วยเป็นบุกกาไปมันไปผู้เดียวอะนะบัมีหมู่ไปลงไปกินอ่ะน้ำอ่างได้เไงมอวานนี่แล้วเพื่อกระโลยย่างแถ่นี้ มีแต <may plane story> ่เขียดตัว oh น <sh arp så rails> <se cliff> ้อยๆก็เลยบ่เอาหอดเขียดพุ่นเนาะบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องกาดดีเห็ดบดตอนนี้เคยออกตลอดได้เิมมีแพี่น้องเอ้ยฝนตกเมื่อวานนี้เดิมแตกขึ้นมานี่ kon hit but มันหวบกเกิดนะไรมาเนี่ยเช้าหนอานันมาคุ้ยไวแถวนี้เนาะเห็นมันลามลามไปมันมีหมาขาวมาลายอยฝนโต๊กบ้าง่ะมันลามเครื่อมันเองข,าขอ้าเท่ากุนไปปลูกขับไปอยากงามเลยคนทั้งเทียงยังกำลังมัดคมหาย มไปสอนสาวไปโรงเรียนอตอนเช้าอยู่เด็กเจ็บจิ้มแมวห่วงอะไรเต๋อปะน้องลีดไปจังได้สองคืนแล้ว ท้องขึ้นแล้วบมาเลยนอนนอนกันพี่น้องคอมเมนต์แสนั้นอยู่<ะ>เป็นห่วงเป็นห่วงน้องน้าเอ้ยซ้อนน้องหลีดแน่เ่ะดว้วยให้มีความอดทอนนักแน่นชีวิตครอบครัวสอนกระไดแต่สอนแต่ว่าจิตใจนี่จิตใจอดนักแน่นกรบอกเป็นเอสิบกันให้จิตอดทนเนาะ ท่านนักแน่นกันไไนนบนักแน่นทั้งสองฝ่ายได้ไป่นายท่านบนักแหน่นทั้งสองฝ่ายก็คือเกา่เกาแมน,นกแน่นน้ำกันอดท,ทนน้ำกันอยู่น้ำกัน,นอยอะเลหัาไข่แพงกันอะไรแต่ว่าเมื่อนี้น่ะดอกว่าิขึืนมาเอาน้องลีดเพราะว่าเมื่อวานนี่นั่นทั้งบ้านนะเพราะญ่เพิ่นบ่คอยสบายเป็นไข่เปิดปินป่วยเนาะนเป็นแก่เลยเป็นเมื่อยเพราะญ่ เพ่หลายปีแล้วฮะนะแต่ชิบบวกสามย่ายงนะปูปูแกของน้องนิดหัดปูเท้ากระซื้อพ่อใหญ่ยม่ใหญ่ชุมเฮานี่แหละแถวแกมากเลยกะหลวงไผ่ไข่เจ็บกระทมหาหลวงแล้วเมื่อไหร่นะสิขึ้นมาอยู่บ่เมื่อนี้ดอกสิขึ้นมาอยู่บ่ แบบที่ตอ่อกันบไดายที่ตอ่อผ่านมูน่นี่ก็พอเฟซบุ๊กกับบล็อกกันไหวการบ,บริพิธยังการหายแห้งดอกพี่น้องเลยแล้เวเขากลับไปอยู่น้ำกันคือเก้าเอฟซมันต้องเปน็นหว่วงดอกเขาก็คอยบอกคอยเตือนอยู่อยู่น้ำกันมันต้องนักแน,น่นอดทนใส่กันอะไรชีวิตรู่ เพิ่นเพิ่นอันนั้นแหละผู้เปียแหละผู้เปรี้ยวเนยเพิ่นมัดเองเพิ่นแล้วง,งามแล้วต่างคนต่างอุดต่างทนก็อยู่น้ำกันเลาะคันผู้หนึ่งอดทนผู้หนึ่งบ่อดทนก็คือเก่าหัวเนี่เป็นคือเก่าหัวนี่ก็รอเบิ่งเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยรอเบิ่งว่าดอกสิขึ้นมาเอาน้องหลีดบ่ เดี๋ยวเอาหมูว่านนี่เก็บเสื้อผ้าค่อยไว้วว่ายดูตามน้องดีแล้วก็เข้ากันยังฮักแพงกันอยู่แต่ว่าพี่น้องว่าพวเมียเราไม่อยากให้แยกกันอยู่เหน่อยอยู่น้ำกันมันบวดให้กะแต่งให้กะขอไปขอส่งพี่น้องก็ยังว่าไหนแต่งหนังานกัน เพิ่นเฒ่าแก่นะเพิ่นว,านาว่านัดไว้ปีหน้าเดินสี่บุรี่เดินสิบสองบอกเดินสิ่สองเดื่อนสิบสองคาดอกคาดองกะเพิ่อนว่านั่นคาดองน้นองหลีเนาะหาสิบล้านบอกหาสิบล้านหาสิบล้านน่ะมันจักหมื่นเหี่ยวแปดหมื่นบาทเพิ่นปงแล้ว chắc là anh บ่ครับจักล้านบ่5,000มันก็สัก3ล้านนี่แหละอีปลารุ้งเฮ็ดหอกเดียว Ngồi cứ kép quay thế để thang, để thang cả xuân lái không có được khỏi nhàng đâu Bá thôi đọc nhảy đi phía nào ơi Đọc đi đâu Mấy anh chị nhảy khiến mày ở dưới đây này mừng đây để đọc đi nội mà Nhảy tự ướp bớt Đọc nhảy tự ướp đi nội hết bớt Với kén xe nó mày khỏi tui yên vậy Bá hát đọc vua hông cả bà ăn bớt đây เออมัดขึ้นนั่นนี่แล้วพุมน้ำมานมัดตัดถิมซะดีจังเมีตัดหนตัดออกงจบรเปามีตัดมันงามดีอืมอืมะก็งามแล้วน้องเล้ยก็งามน้องดีก็งามเดี๋ยวพี่กะ ลงไปพุ่นกับเตรียมปลูกมันน้องลีกับฝนตกแล้วพอดที่ดินสุ่มเออพอดีเขาปลูกแล้วั่นีเานิดแล้วคนอู้อเพอได้ยินก็กินแล้อือมันไม่แล้าก็ไข่อยู่บดขึ้นพี่น้องเลยบอกห้ออกน้องไปนอกยันตี้ลูกเขาบ้อยออก่รออยู่ทางนอกคันอกใช่เม่อไรอันต่องออกงตอยนี้ มันมาลงนะเนยก็นอนข้างกลางติเนยแก่สิขิงไปคนเดียวอาช่าก็นอนกับพ่อใหญ่เขอนอนข้างประตูอืมเป็นขาสิปิดตรงเฮียนนะโบ่จักวันยังมันนี่ห้องเฮียนอื่นนะเขาปิดชนะชุบบวมนี่อย่างมันจันน์มันฆ่าหน่เชิงโบจักนี่ จันทมเตืนหกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ดาเพื่นกับฟันเล็กเด็ดเพื่นวะันติยังคูเอาหายป้าเขาใหญ่ปาโตปาเดี๋ยวปลแกงนะฮะาทนก็ขอป็นแกงปลาไกับี้ปาเต็มที่วาังคู่เอาห้ยพ่อเพื่นวะบ่าวเต็มขึ้นนี่แหละ ปลาใด้นอนกับ <sympath> พ <is> ่อไข่ปลาแกงหมกข้อลงก่ะจะได้ลูกไหมบอกพ่อไงกระดจะได้ลูกไข่ปแกงหมกข้นน่าจะทางใดวะทั่อนี้แหละวันที่ชอบมันแห้งแห้งแบบนี้แต่ถังจำจำอยู่ได้ในบางไดนี่เด็กปลาแกงนี่มีเด็กยังไงแม่ก็มีชออหูบ่ก็ลืมเลย ศูนย์ส bon? ี่ศูนย์ห่บอามสิบเจป้ามาว่าเนอกเล็ป oui ่าค่ะออลนี่เลยเลขเลขล่านี่บ่เล็กเวียดนะสามสิบเพี่นาะศูนงสี่หเล็ป่าจดไปขาศูนย์หนึ่งสีอเหี้ยวขึ้นมาขวดนเหี่ยวปูหิปปาบ่ป่านังไม่โด ปกติจะปาตะกันตายปาตะกันตายปาบุหรี่เกี่ยงโตหน่อยนี่กระเทียมลงแล้บางเบงดอกสิขึ้นมาเอาบบให้คนกระหักแพงแพงสองยังไงต้องสองหักแพงกันเกือบเกืบต้องรีด เธอจะไปลาเกือบเขามาขีดมี้ดอกไม้นะกระทำเนี่ยการตกถิ่แกนิยูอ๋อบอกเขางห้ปลูกนะัวได้กระทำมันเอาเขามาปลูกใหม่ได้ค่ะมันแก่้วมันดึงออกถิ่นจำได้ไหมเนาะตกัดไว้กักัดมันไหลเยอะกันเด็กปลาเด้อหลบนี่ปลาแกงเด้อติปลาแกงปลาขาวซื้อก่อนซื้อลองเบิ่งเนาะนู่นจะบาดพวกพิมไม่ร้อยบาดแต่ว่า อันน oh, oh, no? ักอันี้่ะเอาเบอรแปดพันเนาะเพามันออกนเลย